กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหินอยู่ก้อนหนึ่ง และแล้ววันหนึ่งมันก็ถูกฟ้าผ่าเปี้ยงกลายเป็นหินสองก้อน ซึ่งช่างแกะสลักก็เลยเอาหินก้อนที่หนึ่งมา แกะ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  แต่เจ้าหินก้อนที่หนึ่งมันก็บ่นโอ๊ยเจ็บจังเลย เจ็บจังเลย เจ้าหินเจ้าช่างแกะสลักก็เลยแกะมันเป็นได้แค่ บันไดหินอันน่าเกลียด หลังจากนั้น ช่างแกะสลักก็หยิบหินก้อนที่สองขึ้นมา แกะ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  เจ้าหินก้อนนี้มันก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน แต่มันก็ยอมหันเหลี่ยมหันมุมให้แกะ จนกระทั่งหินก้อนนี้กลายเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามร้อยปีผ่านไป ทุกคนก็เดินเหยียบย่ำเจ้าบันไดหิน ขึ้นไปกราบพระพุทธรูปหินอันสวยงาม และแล้วไดหินก็บ่นว่าทำไมโลกนี้ช่างไม่ยุติธรรม ทำไมทุกคนถึงขึ้นไปกราบไหว้เจ้า ช้าก่อนเจ้าเพื่อนยาก ตอนสมัยก่อนที่ช่างแกะสลักแกะเจ้า เจ้าได้แต่บ่นข้าก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน แต่ข้าก็อดทน จนกระทั่งข้าได้เป็นพระพุทธรูปที่สวยงาม ถ้าเจ้าอยากที่จะเป็นพระพุทธรูปที่สวยงาม เจ้าต้องฝึกที่จะอดทนนะ เจ้าบันไดหิน สเต็ปแรกของการฝึกความอดทน เจ้าต้องอดทน ก้อนหิน นี่ที่มันเหยียบย่ำเจ้า และแล้ววันหนึ่ง เมื่อเจ้าอดทน เจ้าก็จะประสบความสำเร็จ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในทุกๆความสำเร็จ เจ้าจำเป็นที่จะต้องอดทนกับความเจ็บปวด จนถึงวันที่เจ้าประสบความสำเร็จเป็นพระพุทธรูปหินนั่นเอง